ไรฟอร์ดตัดให้เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ยโทษไรฟอร์ด
ไม่เป็นไรดึง
เดี๋ยวไว้ก่อน
พารถมารับนี่
เดี๋ยวค่อยไป
ลากให้มันไปเล่นไกลๆดิไอ้เหี้ยเล่นตรงนี้มันข้างหัวน้องมันใกล้ไปอย่ามันกดจี ไม่มึง ขี่มาเลย เอ้ยไม่มึงสเกลตรงนั้นไว้ก็ได้ไม่ให้มันหนี
มึง shouting ปะเนี่ยถ้ามึง shouting นี่มันได้ยินหมดแล้ว
normal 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 ตลอด ตามพวกนั้นไว้
normal ไม่ได้ยินหรอ
กลางน้ำใช่ไหม
ได้ยินชัดมากเลย
ขวานมึงอยู่แค่หลังกู
เหลือจะเชื่อ
กูอยู่แถวๆร้านเสื้อผ้าสอนอ ควายเขาคงไม่ได้ เขาคงไม่ได้ยินถึงนู่นหรอก
ก็ได้ยินแล้วเนี่ย กูชัดมากเลย หูดีมากเลยแบบ
กูบอกว่าไงว่ามึงอยู่แค่ข้างหลังกูไอ้ทะเล ไอ้ผู้ชายหน้า
ถอยไปหลังเสาก็ไม่ได้ยินแล้วเมื่อกี้
ไม่จริงๆระยะนี้ไม่ได้ยินแล้วพี่โจโคตรไกลเลยดู
ถ้ารัฐกำลังมาใช่ปะไม่เป็นไรปล่อยเรื่องไม่ได้ยินไปก่อน
อยู่รางรถไฟวิ่งน่าจะวิ่งอยู่ในอุโมงค์รางรถไฟข้างหลังเราเนี่ย
โอเค รอ
มัน กูรู้สึกว่าแผนนี้คือเขาจะเล่นจำนวนคนแคบๆเว้ย คือเขาจะเล่นที่แคบอ่ะ เพราะจำนวนคนเราเยอะ นู่นมาข้างหลังแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอายัง
ใจเย็นรอเขารวมอีก
มาแล้วนุ่นรวมแล้วนะข้างหลังอ่ะ
ล็อกรถสองที
เล่นตรงนี้ก็เล่นเพราะเขาไม่มีรถยังไงก็ต้องบวก
ลงสิ
คนลง
ไปเล่น
ทุกคนลง
อ่ะพี่ลง
ทุกคนลง
มันไปไม่ได้นะได้แค่นี้นะเพราะมันอยู่หลัง
ไม่เป็นไร
อันนี้ปล้นไม่ได้นะ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องปล้น
รถสองทีล็อกรถสองทีล็อกรถสองทีเช็คด้วย
รู้แล้วรู้แล้วมา
เหมือนเดิมนะ ผมตะโกนอะไรไปทุกคนพยายามโฟกัสหน่อยนะ
ครับผม
ควักอาวุธนะครับไว้แบ็คมาเร็ว ข้ามฝั่งนี้ข้ามฝั่งซ้ายทุกคนตามมา ข้ามฝั่งซ้ายไปก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไปทางนู้นต้องข้ามฝั่งนี้ทะเลไปปอด
อ๋อมันเป็นไอ้นี่ อย่าเพิ่งข้ามอย่าเพิ่งข้าม ดินปืนลงดินปืนลง ปืนทะลัดลง
สี่ขวพี่
แยกไปสองกลุ่มไปเข้าฝั่งซ้ายคนอย่าเพิ่งข้ามไปเข้าฝั่งซ้ายสองกลุ่ม โดดเข้าฝั่งนู้นฝั่งเราโดดเข้าฝั่งนี้โดดเลยโดดเลยโดด
เราเลือกฝั่งเดียวเราเลือกฝั่งเดียวเราชนฝั่งเดียว ตัดหน่อยมา
ถอยมาถอยมาถอยมาก่อน
โดดข้ามมา โดดข้ามมา
เล่นเล่นเล่น
ตาย
ใจเย็นใจเย็นอย่าพิเศษกันเยอะอย่าพิเศษ
โทษทะเล
เล่นไปเล่นไป
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เด้งศพหน่อย
เพื่อนเด้งเพื่อนเด้ง
สวยเจเด้
โทษน้อง
ใจเย็น
ค่อยๆเล่นอย่าแย่งกันครับ
ปากบูทปากปิดหน่อยปากปิดตัวหนึ่ง สวยทะเล
โทษน้อง
ทีมไหน
พอดี โทษ รับ ยกเขาออกไปยกเขาออกไป ทะเลมาทะเลมาอย่าเพิ่งถีบ ทะเล
เล่ไล่ไปเล่ไล่ไป
ทะเลทะเลตาย
เอาเลยเอาเลย
ตกตายปะนะ
ใจเย็นดินปืน
ตีตัวนู้นตีตัวนู้น
ไรฟอร์ตัดให้เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ยโทษไรฟอร์
ไม่เป็นไรดึง
ไอ้ฟอร์ดถ้ารถว่างมาจากกูข้างล่างลงข้างล่างคนนึง
เล่นหน่อย
พี่เลฟอร์ดตาย
แบ็คแบ็คแบ็คหนีเลยหนีเลยหนีเลยให้มาเล่น
เฮ้ยปิดหน้าหลังสวย
สวยสวยอุ้มไปเลยพี่
ไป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 
เล่เล่ชุบเล่ชุบเล่ชุบ
พี่เล
ไอ้ดินปืนอยู่ปะดินปืนอยู่ปะ
ฟอร์ดมา
พี่เลมานี่
กำลังไป
ไอ้ฟอร์ดมา ข้างล่างมีรูข้างล่าง
พี่รัฐพี่รัฐ
แยกออกมาแยกออกมา
พี่รัฐเอามานี่พี่รัฐ
ฟอร์ดก่อน
พี่เลเอาไปพี่
เย้ยอย่าบักนะ ไอ้ก่อนไม่ได้ ไม่ได้ ไปไปไป ออกไปเลย
ไม่ได้เกิดเป็นซุปเปอร์สตาร์เหมือนใคร ได้แค่นี้ก็เข้าใจ รู้ดีว่ายังฝืนตัวเองมากไป ฉันก็คงไม่ได้อะไรอยู่ดีซุปเปอร์สตาร์ของเธอเป็นคนธรรมดาคนนี้ แม้ไม่ดังมากมายก็รู้สึกดี